ล้ำหน้าโชว์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หลามกับพี่เอนะครับพาคุณผู้ชมมาเดินงาน
ครับ
Motor Show 2024 เราอยู่ในบูธของ NETA
ครับ เมตา
นะครับเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ประกาศเปิดตัวในงานนี้
ครับ ครับ
แล้วให้ความสนใจกันเยอะมาก
ใช่ครับผู้คนให้ความสนใจมีเขาเรียกมีกระแส
นะครับ
สนใจเรียกร้องบอกว่ามาถ่ายบูธนี้สิ
นี่นะฮะอยู่ข้างหลังเราแล้วสำหรับตัวนี้ครับนี่คือ
นะฮะ ครับ
Neta V2
V2 ครับ
โอ้โห
จริงๆจะบอกว่าผมพาคุณผู้ชมไปดูก่อนหน้านี้มาแล้วในคลิปของเราในช่องเราเนี่ยวันนั้นพอดีไป
ครับ
test ตัว Neta GT แล้วเหมือนว่าเราเห็นรถรุ่นนี้เขาจอดอยู่เราก็ทำคลิปแนะนำกันไปแล้วแต่วันนั้นน่ะไม่มีสเปครายละเอียดราคาวันนี้พามาดูราคาและสเปครายละเอียดสดสดสดร้อนถือ
อยู่นี่แล้ว
อยู่กับมือ
เปิดราคาเรียบร้อยด้วย
ครับ
นะครับ Neta V2 ปรับปรุงโฉมใหม่โดยเฉพาะในช่วงท้าย
ครับ ครับ
ปรับปรุงไฟช่วงท้ายรถไฟท้ายเนี่ยให้ถูกใจผู้คนมากยิ่งขึ้น
อันนี้ตัวถูกใจเลยเพราะว่าผมพูดจริงๆว่าไฟท้ายตัวแรกเรารู้สึกมันขัดใจอ่ะ
บางคนบ่นว่าแบบมันยังไม่ค่อยลงตัวนะ
มันยังไม่ลงแต่ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไฟท้ายใหม่ไฟท้ายที่เป็นไฟท้ายทรงยาวเนี่ย สวยเฉียว
ดูลงตัวเลยอ่ะคือพอปรับปรุงชุดนี้ปุ๊บเนี่ย Neta V2 เนี่ยดูดีขึ้นมาทันที
แล้วก็ปรับ option ด้วย option ก็คือไฟหน้าอย่างเงี้ยไฟหน้ารุ่นที่แล้วมีคนบอกว่า
ใช่ ครับ
daytime เป็น LED แต่ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนธรรมดารุ่นนี้
ฮะ
LED ทั้งรุ่น
นี่มาแบบครบเซตแล้วนะครับ
ทั้งชุด นะฮะ
Neta V2 จะแบ่งออกเป็น2รุ่น
ครับ
นะครับเขาเปิดมา2ราคาราคาต่างกันแค่
ครับ
20,000 บาทแค่นั้นเองนะครับเป็น
ครับ
Neta V2 รุ่น Lite นี่คือคันสีชมพูนี้
ครับ Lite คันนี้เดี๋ยวเราค่อยบอกว่ามันต่างตรงไหนสีมูนี่
นะครับ
Lite
อีกตัวหนึ่งคือ Neta V2 รุ่น Smart
Smart สีฟ้า
นี่นะครับราคาต่างกัน 20,000
ครับ
ต่างกันตรงไหนเดี๋ยวค่อยดู Lite ก่อน
เดี๋ยวราคาก่อนต่างกัน 20,000ราคาเท่าไหร่
ฮะ อ้าว ราคาเท่าไหร่นะจำไม่ได้
เห็นไหมผมว่าแล้วพี่หลามเราต้องลืม
4 แสน
ไม่ใช่สิ 5 5 4 9 5 4 9 549,000 ในรุ่นไฮไลท์คันนี้และในรุ่น
540,000 ครับ Lite ครับ
Smart แพงขึ้น 20,000 เป็น 569 นะ
569,000 นี่นะฮะเปิดมาราคานี้ทำให้หลายคนเนี่ยเรียกว่า
ฮะ
อาจจะเดินดูหลายๆรุ่นในงานอาจจะดูนู่นดูนี่เทียบความคุ้มค่าแล้วยังไงก็ต้องมาลงที่2ตัวนี้
ใช่ครับและจริงๆเนี่ยถ้าเราดูคือใน2รุ่นนี้ถ้าดูราคาเรียกว่าราคาเนี่ยไม่ได้หนีจากตอนที่เปิด V1 ในเวอร์ชั่นแรก
ใช่
คือ V2 เนี่ยก็เรียกมีรุ่นที่เท่ากันแล้วก็ขยับขึ้นนิดนึง
ใช่
ฉะนั้นแล้วเนี่ยน่าสนใจน่าสนใจ
ดูตัวไหนก่อน
มาดูครับดูนี่ก่อนดูเริ่มต้นก่อน
ดู Lite ก่อน
Lite ก่อนครับจริงๆก็เหมือนอย่างที่บอกแล้วว่าในตัว
นะครับ
Lite เนี่ยหลักๆเหมือนเดิมด้านหน้า
ด้านหน้าทรงเดิม
ไฟหน้าทรงเดิมทุกอย่างแต่เพียงแค่ว่าเขาได้เป็นเลยไฟ LED
ใช่
ก็เรียกว่าสวยขึ้นเฉี่ยวขึ้นไม่ดูขาดแบบตัวแรกนี่มันขาดไปนิดนึงหรือเปล่าเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
แต่สิ่งที่ต่างคือชุดด้านหน้ากันชนหน้า
นี่
แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตะแกรงด้านล่างเนี่ย
ออกแบบใหม่
ปรับใหม่ให้มันดู
ครับ
luxury ขึ้นและดูสปอร์ตขึ้นสังเกต
ครับผม
ช่องลมมันจะดูสปอร์ตขึ้น
แน
นะ
่
และที่บอก luxury ขึ้นตรงไหนครับลองดูนี้จะมีโครมเป็นโครมเนี่ยที่ลากเส้นเนี่ยและตำแหน่งตรงเนี้ยจะเป็นโครมนะฮะมันดูเพิ่มความหรูหราขึ้นนิดนึง
ฮะ ทำให้ด้านหน้าเนี่ยคมยิ่งขึ้น
ใช่ครับอันนี้นี่คือความรู้สึกในด้านหน้าที่เห็นถึงชัดถึงความเปลี่ยนแปลงและในรุ่นนี้ที่ผมบอกว่าให้ดูวิธีดูว่าเอ๊ะ Lite หรือ Smart ต่างกันอย่างไรมองมาที่กระจกตรงด้านตำแหน่งกระจกเนี้ย
ฮะ
จะไม่มีชุดกล้อง ADAS ในรุ่น
นี่
Lite รุ่นเริ่มต้นแต่ถ้า
ครับผม
Smart จะเป็น option ที่มีในเรื่องของระบบที่เพิ่มมาอีก8ระบบของกล้อง ADAS
ใช่ นอกนั้นสเปคเหมือนกันทุกอย่างมอเตอร์แบตเตอรี่ระยะทาง
ใช่ครับนั้นเหมือนกัน หน้าตาเหมือนกันหมดเลยครับ
ภายนอกภายในเหมือนกันหมดทุกอย่างต่างกันแค่ตรงนี้กับราคา 20,000 บาท
ครับ สเปคอันดับแรก
มอเตอร์
มอเตอ
ครับผม
ร์ก็รุ่นเดิม
ครับ
กำลังเท่าเดิมครับมีพละกำลังอยู่ที่ทั้งหมดเนี่ย95 แรงม้า
ใช่แล้ว
แล้วก็แรงบิด 150 นิวตันต้องขออนุญาตดูข้อมูลนิดนึงเดี๋ยวจะเพื่อกันพลาด
ครับผม
นะฮะ
<laughs>
แต่สิ่งหนึ่งที่ก็บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงหน่อยนึง
ครับ
ก็คือตัวแบตเตอรี่มันจะมีขนาดที่เล็กลงนิดนึงนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว
นิดหนึ่งนิดหนึ่งอันนี้เราพูดตามข้อมูลจริงเลยนะครับ
เป็น ข้อมูลครับ 36.1 กิโลวัตต์อาว
3จุดบางคนอาจจะกังวลเอ๊ะแบตเตอรี่น้อยลงแล้วจะวิ่งได้น้อยลงไหม อันนี้นะครับทาง NETA เนี่ยเขาได้ทำการปรับจูนการใช้ไฟนะครับแบตเตอรี่
ครับ
management ของตัวรถคันนี้นะครับให้ได้วิ่งได้ในระยะทางรวมเนี่ยแทบจะไม่ต่างจากของเดิมเลย
ครับ ครับ คือจะเรียกว่าจะเป็นตัวเลขที่ต่างแค่หลักหน่วยอะ
นะ 2 กิโล
หลักหน่วย2 กิโล
จาก384เหลือ382
คือจะบอกว่าตัวเลขทำให้เห็นชัดว่าแบตที่เล็กลงอะไม่ได้หมายความว่าคุณจะวิ่งได้
น้อยลง
<coughs> น้อยลงสั้นลง
ใช่
อยู่ในระยะที่ โอเคอยู่
นี่นะฮะ
และสำคัญครับ top speed ในโหมดสปอร์ตก็ยังได้ถึง
ครับ
120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนเดิม
อันนี้สำคัญนะ
นะคนจะมองว่าในเรื่องนี้คือเราสามารถใช้เจ้า NETA เนี่ย
ใช่
เดินทางในจังหวัดได้ไหม
ผมขอพูดเรื่องนี้เลยคือถ้าคุณจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าคันเล็กๆเอาไว้ใช้งานในเมืองหรือบางครั้งมีการออกต่างจังหวัดบ้างเล็กน้อยความเร็วสูงสุดของรถสำคัญนะครับ
ครับ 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 ครับ
ถ้าคุณซื้อรถที่วิ่งได้แค่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเวลาคุณวิ่งอยู่บนทางหลวงเนี่ยคุณคืออันตรายเลยนะคุณคือ
ทางหลวงนั่นคือคุณต้องมองว่าระยะความเร็ว speed มันสามารถมันพุทที่จะแซงคนได้ไหมหรือว่าจะประคองตัวเองได้เขาเรียกได้ระยะในความเร็วจำกัดในการที่จะต้องเร่งฉุกเฉินแค่ไหน
ใช่ มันไม่มีแกลบความเร็วให้เหลือในช่วงแซง
เพราะจริงจะบอกว่า
ถ้าคุณวิ่งได้แค่ 100 เดียวนี่ลำบาก
จริงตามกฎหมายเมืองไทยถนนถ้าไม่ใช่มอเตอร์เวย์นะฮะหรือทางด่วนยังไม่ได้เลยทางด่วนได้110ตามกฎหมายนะมอเตอร์เวย์เท่านั้นเป็นถนนเส้นเดียวที่สามารถวิ่งได้120
ครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วพอถนนย่อยลงมาก็จะเล็กลงมาสั้นลงมาแต่สังเกตครับตัวเลข120คือ
ใช่
top speed ที่คุณวิ่งแล้วไม่โดนจับไม่โดนกล้อง
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยเราไม่ใช้เกินแล้วเดี๋ยวนี้เราก็วิ่ง120แต่การมีความเร็วสูงสุด120หมายความว่าคุณสามารถเผื่อระยะแซง
ใช่มันจะทำให้คุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ไม่สมมติคุณไปวิ่งอยู่สัก 90 เนี้ยคุณต้องการแซงคุณต้องมีอัตราเร่งไม่ใช่กดไปแล้วหมดแล้วสุดแล้ว
นะ หมดแล้วไม่มีแล้วอันตรายนะ
นั่นแหละครับนั่น
นะฮะ
คือในเรื่องของ กำลังเครื่องยนต์บวกกับ top speed เนี่ยมีผลในตรงนี้
ใช
และจริงๆจะบอกว่า
่ ครับ
จากที่ผ่านมาถ้าคุณผู้ชมสังเกต ผมกล้าพูดว่าเราเดินทางจากกรุงเทพมหานครเนี่ยไปยังเหนือสุดเชียงใหม่หรือลงไปใต้สุดยันภูเก็ตเนี่ย
ครับ
ใครก็เจอเจ้า Neta V เวอร์ชันแรกเนี่ยวิ่งอยู่
ใช่
ซึ่งให้เห็นว่าเขาไม่ใช่หมายความว่าเขาต้องอยู่แค่ในเมืองกรุงเทพมหานครเชียงใหม่เมืองใหญ่ไม่ครับตลอดทางที่ไปครับ Neta V เนี่ยได้รับความนิยมมาก
แน่นอนจะวิ่งทางใกล้ทางไกลได้เพราะรถคันนี้ชาร์จได้ DC ได้ด้วย
นั่นแหละฮะนั่นคือไฮไลท์
50 กิโลวัตต์สิ่งนี้เป็นอีกสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งถ้าคุณจะซื้อรถไฟฟ้า
ครับพี่ ครับ
EV ในราคาไม่แพงถ้าไม่มี DC คุณไม่ต้องไปเลยนะต่างจังหวัดทุกคนบอกว่านอนอยู่บ้านเถอะอย่าไปเป็นภาระคนอื่นเขาเลย
ไม่ภาระคนอื่นภาระตัวเองครับเพราะผมพูดนี้เพราะอะไรสมมุติว่ารถคันนี้วิ่งได้380กิโลเมตรถ้าไม่มี DC ชาร์จหมายความว่าถ้าคุณจะไปเชียงใหม่
เออ
ระยะทางประมาณ650กิโลเมตรคุณขับไปถึงสักประมาณ กำแพงเพชร นอนครับเพราะว่าอะไร AC ชาร์จต้องมีประมาณสัก8 ถึง 10 ชั่วโมง
8 ถึง 10 ชั่วโมง
ทำอะไรครับ8 ถึง 10 ชั่วโมงในการจะชาร์จรถก่อนจะวิ่งต่อเชียงใหม่
นอนเถอะครับ
นอนครับ คือไปเชียงใหม่ใช้เวลา2 วัน
อย่างนี้มี DC ชาร์จ50 กิโลวัตต์
ชั่วโมงกลมๆชั่วโมงลงกินกาแฟเสร็จเข้าห้องน้ำท่ากลับมาขึ้นรถไปต่อแล้ววันเดียวถึงเชียงใหม่
จอด ไปต่อได้ เป็นไงสีนี้สวยไหม Neta V2 ตัว Lite ตัวนี้นะครับตัวนี้ชื่อสีว่า
ครับ
Sakura Pink
โอ้โห
สีนี้เป็นสี Limited Edition เฉพาะในงาน
ครับพี่
Motor Show ครั้งนี้เท่านั้น
ใช่ครับหมายความว่า12 วันของงาน Motor Show นั้นถ้าคุณซื้อรถช่วงนี้จะมีสีพิเศษทั้ง2เวอร์ชันนะทั้ง Lite ทั้ง Smart สีนี้เป็นสีพิเศษคือสีตัวนี้และอีกหนึ่งสีครับ
ใช่ ครับ
ในสีที่เขียนว่า Moonlight Green อยู่ด้านนู้น
สี Moonlight Green เป็นสีเขียวแบบ soft ๆนมๆนะฮะ
เป็น 2สีพิเศษนะ12 วันนี้เท่านั้นเลยกว่านี้ไม่มีสีนี้แล้วนะ
แน่ แน่นะครับดูส่วนอื่นต่อ
ฮะ สิ่งสำคัญคือพามาดูด้านหลังครับผมว่านี่คือไฮไลท์หลักของความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้
อันนี้ไฮไลท์เด็ด นี่คือทีเด็ดของ Neta V2 นะฮะเป็นไงครับปรับเปลี่ยนไฟท้ายใหม่
ต้องถามคุณผู้ชมว่าดูแล้วรู้สึกไงครับนี่คื
ชุดกันชนท้ายใหม่
อความรู้สึกเปลี่ยนไปเลยอะโลกเปลี่ยน
ลงตู้กว่าเดิมเยอะลงตู้กว่าเดิมเยอะผมดูเพื่อผมแบบโอ้อันนี้คือบรรลุแล้ว
นี่คือสิ่งแรกที่ผมบอกตั้งแต่วันแรกที่เราเห็นจอดอยู่นะครับก็บอกว่าคลิปที่ทำก่อนอันนี้ผมบอกเลยว่าเนี่ยฮะเปลี่ยนอย่างสำคัญมันทำให้
ฮะ
Neta V2 เนี่ยดูเฉี่ยวขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก่
ใช นะฮะสวยกว่าเดิมเยอะเลย
กับไฟท้ายชุดใหม่ กันชนใหม่ไฟท้ายใหม่ดูลงตัวมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะในรุ่นเริ่มต้น
นี่ แน่
เห็นไหม
ที่ปัดน้ำฝนหลังมี
ออปชั่น เห็นไหมไฟเบรกที่สถานที่น้ำฝนหลังไล่ฝ้ากระจกหลังออปชั่นครบ
นะครับ โอ้ ลงตัวเลย
เขาเป็นหนึ่งในรถไฟฟ้าไม่แปลกใจเขาเป็นหนึ่งรถไฟฟ้าที่ถือว่าได้รับความนิยมมากในระยะเวลา1
ครับ
ปีกว่าๆที่จำหน่ายมากับ
ครับ
เวอร์ชัน1เนี่ยและสำคัญครับเวอร์ชันนี้ผลิตในประเทศไทยนะ
นะ เออใช่ Neta V2 นี่ผลิตในประเทศไทยแล้ว
ลืมคนจะลืมไปนิดนึงครับว่า Neta V2 เนี่ยฮะที่จำหน่ายเนี่ยฮะทั้งหมดเนี่ยคือโรงงานในประเทศไทยแล้ว
นี่ขับไปภาคภูมิใจเลยนี่ผลงานผลิตและประกอบในประเทศไทย
ครับ
นี่นะฮะ ดีเลยนะฮะ
มาถึงตรงนี้แล้วผมว่าไปดูตัวท็อปดีกว่า
ดูอีกตัวหนึ่งครับเพิ่มขึ้นมาอีก 20,000
ในไลฟ์เรามาดูรุ่น Smart เห็นไหมไฟท้ายเหมือนกัน
นี่ฮะ นี่ครับ
ด้านท้ายเหมือนกันทุกอย่างมีความสปอร์ตทันสมัยโฉบเฉี่ยวเหมือนกัน
คุณผู้ชมสังเกตสีของรุ่น Smart นะฮะรุ่น Smart เนี่ยเขาจะมี2สี
ครับ
ที่มีเฉพาะในรุ่น Smart เท่านั้นนั่นก็คือสี
ใช่ครับ
Milk Tea นะครับเป็นสีน้ำตาลนมนมกับสี Baby Blue คือสีนี้
นี่ครับเบบูสีนี้ต้องบอกว่าใน2สีนี้หมายความว่าถ้าคุณซื้อรุ่น
นะฮะ
Lite เนี่ยคุณจะไม่สามารถมี
ใช่
Smart เท่านั้นที่มีสีนี้
ใช่ นะฮะ
นี่เป็นทางเลือกใครที่บอกอยากขับแล้วให้ดูคนรู้เลยว่าฉันขับรุ่น Smart กับ Milk Tea สองสีสองสี
นี่นะฮะแล้วเดี๋ยวพาวนไปดูด้านหน้าความแตกต่างที่เขาต่างกันราคา 20,000 บาทนะฮะวนมาดูด้านหน้าได้
ครับ ครับ วนดูด้านหน้านะครับ
นี่ฮะวนมาดูด้านหน้าได้
สังเกตอย่างที่บอกด้านนอกกับเหมือนกัน
นี่
20,000 บาทที่ต่างนี่คือต่างในเรื่องของออปชั่น
ใช่แล้ว
สิ่งสำคัญครับให้ดูก็คือในชุดกล้อง ADAS
นี่ชุดกล้อง ADAS
เห็นไหม เมื่อกี้ตรงคันนู้นไม่มีคันนี้มีกล้อง
ตามสบายครับไม่ต้องหลบครับตามสบาย
ตามสบายครับเลยครับ
<laughs> น้องๆตากล้องแล้วมุดหนี ตามสบายตามสบาย
ตามสบายครับ
เอาเลย
ชุดกล้อง ADAS
ครับผม
ก็นะเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นความแตกต่างที่เพิ่มกันให้สองรุ่นต่างกัน
พอมี ADAS แล้วคุณดูโน้ตเลยนะฮะความสามารถอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง 8อย่าง
ต้องดูครับ เพราะว่า ที่บอกว่า8อย่างเนี่ยต้องดูว่ามีอะไร เพราะว่าเราจะเห็นว่าสิ่งสำคัญของกล้อง ADAS เนี่ยจะมีระบบคือ
มีระบบอะไรบ้าง
ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ
นี่
อันนี้มาแบบแรกคือช่วยให้ไฟหน้าเนี่ยเราเปิดไฟสูงค้างไว้พอรถเข้าที่มืดปุ๊บไฟสูงติด
drop เลย
เวลารถสวนมาปุ๊บหรือไฟก็จะ
drop ไฟสูงลงให้
drop ทันทีอัตโนมัตินี่ฮะตัวนี้
นี่ครับผม
ไล่ถัดมาอันก็คือระบบช่วยเตือนเมื่อมีเสียงรถคันหน้าขับขี่เนี่ยคันหน้าขยับเนี่ย
ฮะ
เขาจะเตือนเราด้วย
อ๋อเวลาจอดรถติดพอคันหน้าขยับปุ๊บมีเสียงเตือน
อันนี้ระบบที่พี่หลามชอบบอกว่าเผื่อไว้ครับเผื่อไว้คุณกำลังเล่นมือถือ
<laughs> ซึ่งทุกคนก็เล่นแหละ
เดี๋ยวมันผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอขับรถอะ
ฮะ
ขับรถห้ามใช้มือถือไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่เห็นมีใครกลัวสักคนก็เล่นกันทุกคนอ่ะอันนี้โลกแห่งความเป็นจริงนะ
อันนี้เรา คือโลกในความจริงเขาก็เลยบอกว่างั้นเราเตือนคุณละกันฉะนั้นแล้วไม่ต้องให้มีเสียงอัตโนมัติแป้นไม่ต้องเรามีเสียงเตือนในรถว่าคันหน้าขยับแล้วนะขยับตามด้วยเนี่ยเป็นสิ่งที่มีนะระบบช่วยเตือนแล้วก็ระบบเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนระบบที่มีก็คือระบบช่วยเบรกฉุกเฉินเขาก็จะทำให้เบรกทำงานเร็วขึ้น
ใช่ นะฮะ ฮะ ใช่
นะและสำคัญคือในตัวนี้มีระบบ ADAS เนี่ยมี Adaptive Cruise Control มาด้วย
โอ้ย
เกาะความเร็วตามคันหน้า
Adaptive Cruise Control อุ้ย ดีเลยดีเลยหลายคนอยากได้นะฮะใน Neta นะครับแล้วยังไม่ได้กันนะฮะ
ธรรมดาไหม ครับ นะระบบต่อไปคือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเมื่อใช้ความเร็วต่ำ
นี่
ก็เรียกว่าต่อ Adaptive เมื่อกี้แหละแต่ในช่วงความเร็วต่ำนิดนึงช่วยเกาะข้างหน้า
ใช่ รักษาความเร็วให้
ใช่ครับ
นะครับ
ก็เรียกว่าอันนี้สำคัญเพราะว่าไฮไลท์ของระบบที่มาพวกนี้
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นไฮไลท์ของระบบที่ถือว่ามาตรฐานความปลอดภัยของรถในเกรดต้องบอกว่าในเกรด C segment เลยแหละ
ครับผม
ซึ่งทำให้ B segment คันนี้
นี
เขาอยู่ใน
่
B segment เป็น city car อยู่ใน
ฮะ
B segment เนี่ย
อันนี้ B แบบจิ๋วจิ๋ว
แต่มาตรฐานความปลอดภัยระดับเดียวกับ C segment
นี่
นะ
นะฮะ
มาชุดเต็ม
ดูภายในบ้างไหม
ครับ
ดูภายในบ้าง
ดูภายในครับหลายๆคนอาจจะดูว่าสีภายในอย่างที่
คันสี Baby Blue เนี่ยภายในสวย
บอก
นะฮะ
จริงๆภายในของเขามีหลายสีพี่
ใช่
ต้องดูก่อนนะหลายคน
ภายในมีให้เลือกหลายสี
ใน Baby Blue เนี่ย คันนี้คุณจะได้ภายในที่เป็นสีขาวครีมเนี่ยตัดกับสีฟ้าเห็นไหมแล้วดูพวงมาลัยก็ตัดกัน
ฮะ นี่ โอ้โห
trim มันดูรายละเอียดดูรายละเอียดมันดูให้รายละเอียดที่มาก trim ที่ตัดเนี้ยนอกจากตัดแถบอลูมิเนียมเนี่ยคุณจะเห็นว่ามีสีขาวที่เป็นขาวที่มี
ครับ
metallic
นี่ขาวมุก
ครับมึงแล้วก็ขอบนี่ตัดสีฟ้า
โอ
มันพาสเทล้อ่ะมันสีพาสเทลกันเห็น
สวยอ่ะสีขาวฟ้านี่สวยมากนะฮะ
นะ ก็เรียกว่าความพิเศษความใส่ใจในเรื่องของรายละเอียด detail เนี่ย
ฮะ
เขาจัดเต็ม
พวงมาลัยเล็กกระทัดรัดดีจังเลยอ่ะ <laughs> เออ
เป็นสองก้านที่จับถนัดนะฮะหลายๆคนแรกๆจะบอกว่าสองก้านมันจับถนัดเหรอจริงๆแล้วเนี่ยสองก้านจับถนัดครับจับง่ายแล้วไม่เกะกะด้วยเวลาหมุนเนี่ย
นะฮะ ใช่
เพราะก้านมันน้อยกว่านะและจอกลางเนี่ยเป็นจอกลาง
ใช่
14.6 นิ้ว
ฮะ
รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay มาให้ Android Auto มาให้
ครับผม
ถือว่า
เยี่ยมเลย
จอใหญ่และสำคัญครับถ้าลองสังเกตครับ จุดหนึ่งที่คนบ่นกับรถไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกคนจะบ่นกับรถไฟฟ้าหลายๆคนบอกว่า
บ่นเลยครับ
มันชอบมินิมอลคือมีจอกลางใหญ่จริงแต่มีอันเดียว
อ๋อ แล้วก็ไม่ค่อย มีปุ่ม
Neta V เนี่ย มีจอด้านหน้าอีกจอนึงด้วย
อ๋อ มีอีกอันหนึ่งอันเล็ก
ไว้บอกค่ามาตรฐานหลายๆอย่างในเรื่องของความเร็วปริมาณแบตเตอรี่ระยะทางที่วิ่งได้
อ๋อนี่
ช่วยให้คุณไม่ต้องละสายตามองเจ้าจอกลางอ่ะ
เออ
คือมันไม่ได้มีมินิมอลขนาดนั้นมันมี2จอให้เราเห็นและตำแหน่งจอนะฮะถ้าดูดีมันวางคล้ายๆ Heads Up Display ด้วยซ้ำถึงจะอยู่บนคอนโซลแต่ตำแหน่งการมองทำให้เราไม่ต้องละสายตาจากการมองผ่านไป
คล้ายๆเลย ดีดีดี อันนี้ออกแบบดีมากนะฮะ
นะ ต้องบอกครับนี่คือหนึ่งในระบบที่มี
ครับ
ตัวเบาะเองปรับ manual แต่มีปรับระดับสูงต่ำได้นะ6ทิศทาง นี่ต้องบอกงี้ครับมี option มาตรฐานให้เหมือนตัวเวอร์ชัน1ก็เรียกว่า
ครับผม
ให้รายละเอียดที่มากกระจกไฟฟ้า central lock มีให้ครบ นี่แหละคือ ความพิเศษที่เพิ่มเติมมาใน Neta V2 ก็บอกว่าความสดใหม่ความเฉี่ยวอะต้องบอกความเฉี่ยวความหรู
ฮะ ถ้าให้ผมพูดนะฮะ
ครับ
นี่คือรถไฟฟ้า EV ในราคา 500,000 กว่าๆ
ครับ
ที่คุ้มค่าที่สุดในงานมอเตอร์โชว์รอบนี้
ใช่ครับ
เหลือแค่คุณ
ณชั่วโมงนี้
ผู้ชมต้องเลือกว่าจะเอาตัว Lite 549,000 หรือจะเอาตัว Smart
ครับพี่
569,000 บาทกับ Neta V2 ตัวนี้
แต่ถ้าเป็นผมว่าผมบอกคุณว่า 20,000 บาทอะมาทางนี้ดีกว่ามาทางนี้ดีกว่าครับ
ตัวนี้คุ้มค่ากว่าจริงๆ นะฮะแล้วสีนี้ด้วยนะ
คือเราต้องบอกงี้ในแคมเปญถ้าเรามาดูเนี่ยในตัวส่วนใหญ่คนซื้อเนี่ยเราจะซื้อผ่านระบบเงินผ่อน
ใช่
20,000 บาทอะตัวเลขไม่ต่างครับตัวเลขเงินผ่อนไม่ต่าง
เงินผ่อนรายเดือนแทบไม่ต่างเลย
ต่างกันหลักร้อยอะ
ใช่
ต่างกันหลักร้อยแล้วกับ option ที่มีคุณจะได้ชุด ADAS ระบบเตือนทุกอย่างระบบ Adaptive Cruise Control ทางนี้ครับ
ครบ
คุ้มกว่าเยอะ
น่าใช้มาก ๆ ครับ กับ Neta V2 แวะมาที่บูธของ
ครับ
NETA
ครับ
ในงานมอเตอร์โชว์กันนะครับคนที่มาดู
ครับ
Neta V2
ครับพี่
ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ
ครับพี่
นอกจากดูแล้วถูกใจแล้วจองแล้วเนี่ยคุณจะได้สิทธิพิเศษมากมาย ผมเล่าให้ฟัง
ครับ
มีสิทธิพิเศษดังต่อไปนี้หนึ่งคือคุณจะได้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบคุ้มครอง
มีอะไรบ้างครับ ครับพี่
1 ปีเต็ม
โอ้
2 ได้ฟรีชุดชาร์จ NETA Wallbox พร้อมค่าติดตั้ง
สบายเลยครับมีชาร์จด้วย
1 ชุดติดที่บ้านคุณเลย
อ่า
3 ก็คือฟรีรับประกันคุณภาพรถยนต์ 5 ปีหรือ
ครับ
150,000 กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ
ครับ ครับพี่
แล้วก็ 4 คือได้รับประกันมอเตอร์และแบตเตอรี่ฟรี
ครับพี่
8 ปีครับ
8 ปีโอ้โหใช้กันยาวๆใช้กันยาวๆ
หรือ 180,000 กิโล นะครับโอ้โห นี่คือสิทธิพิเศษที่คุณจะได้จากการที่คุณมาจอง
ครับพี่ ครับพี่
Neta V2 ในงานมอเตอร์โชว์นี้
มาชมมาดูพริตตี้น่ารักน่ารักมาดูรถที่สวยๆงามๆและยังได้สิทธิพิเศษนี้อีกครับ
นี่คลิปของ NETA ยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวเรามีรถรุ่นอื่นๆอีก
ยังครับเดี๋ยวยังมีรุ่นอื่นๆอีกเราจะพาไปดูทีละคลิปทีละรุ่นกันเลย
รอติดตามคลิปต่อไป
นะครับ ครับ
ล้ำหน้าโชว์